ทำความดีเพื่อส่วนรวมครับ ทำประโยชน์เพื่อชุมชน เพื่อลดปัญหาในสังคม เพื่อประโยชน์ของชุมชนหมู่บ้านหนองกระทุ่มของเราครับ สวัสดีครับ ผมนายโกเมศมุกเพชรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาประมาณสิบสามปี เป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกษตรกรดีเด่นไร่นาสวนผสม ลำดับที่สามปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลำดับที่สองเขต ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับที่หนึ่งของจังหวัดสุโขทัยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นแกนนำจิตอาสาในหมู่บ้าน ก็มีการพัฒนาเรื่องแหล่งน้ำ ลำคลอง สร้างบ้านให้ผู้กับให้กับผู้ยากไร้ พา ชาวบ้านพัฒนาหมู่บ้านใน ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงของเรา ปลูกผักกินเอง ในครัวเรือนก็ต้องปลูกผัก ปลูกผักทุกครัวเรือน เพื่อ ให้พี่น้องในครัวเรือนบริโภค พืชผักใน ในสวนครัวที่เราปลูกเอง ที่นี่นะครับ จะเลี้ยงควายนะครับจะเลี้ยงควาย เมื่อก่อนก็จะเลี้ยงควายเศรษฐกิจก็เลี้ยงควายอนาคตควายเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะเลี้ยงควายขุน เพื่อขุนขาย สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนขุนขายนะครับเพื่อหมุนเวียนเงินในกระเป๋าของเรา ก็แล้วก็ควายอนาคตเราก็จะเลี้ยงเป็นแม่ควายเพื่อเอาลูกนะครับเราก็จะผสม น้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ดีๆอย่างเช่นฟาร์มบิ๊กไอหรือฟาร์มที่เขามีชื่อเสียงในในด้าน การ เพาะพันธุ์ควายนะครับ การเลี้ยงวัวเนี่ยหนึ่ง เราต้องปลูกหญ้า เพราะว่าการปลูกหญ้าเนี่ยเราจะต้องมี เราจะต้องให้วัวให้ควายตลอดเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะ หาหญ้าหรือเราไปซื้อเขามันต้นทุนราคาที่เราซื้อเขามันแพงนะครับก็บอกให้ลูกบ้านว่า แค่ตัดสินใจให้ ยางทำนาสักไร่ถึงสองไร่เพื่อ ปลูกหญ้าให้วัวกิน เพื่อให้วัวเราเนี่ยสุขภาพดีตอนเช้า เราก็จะให้กินอาหาร อาหารเป็นเป็นฟางนะครับเพื่อลดแก๊สในกระเพาะของวัว พอสายหน่อยเราก็จะให้เป็น ข้าวโพดบดข้าวโพดบดก็ หาแถวชุมชนเราได้ แล้วก็จะมีอาหารผสมบ้างเพื่อเสริม เสริมอาหารให้วัวนะครับพอช่วงบ่ายเราก็จะมีหญ้าสดให้นะครับเพราะว่าตัวนี้ เรา ถ้าเราเลี้ยงวัว สุขภาพไม่ดีก็จะทำให้เป็นโรคนะครับถ้าวัวแข็งแรงแล้วก็จะทำให้วัวเรา ออกลูกดีนะครับให้ลูกดี อันนี้ก็ จะเป็น ศูนย์เรียนรู้ ด้านประมงนะครับจะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านประมง ประมงเขาก็จะเข้ามา ถ่ายทอด เกี่ยวกับด้านประมงให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราก็จะเลี้ยงปลาบ่อนี้เราก็จะเลี้ยงปลา เป็นปลากินเนื้อกินพืชรวมกัน นะครับเป็นปลานิลปลาตะเพียน ก็มีปลาช่อนบ้างที่มันหลุดออกมาอันนี้จะเป็นบ่อปลาช่อนนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาช่อน อันนี้กบนะครับกบเราก็จะเลี้ยงไว้ เราเลี้ยงไม่เยอะเราเลี้ยงพอประมาณนะครับตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง นะครับก็ได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระเทพ ที่พระราชทานให้เกษตรกร ในหมู่เก้าของเราได้เลี้ยงแพะพระราชทานเกษตรกรหนึ่งคนจะได้รับแพะพระราชทาน สองตัวตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัวเพื่อให้เกษตรกรได้มาเลี้ยง เป็นอาชีพเสริม ก็ แพะของแพะที่ได้รับพระราชทานมาเป็นพันธุ์แบล็คเบงกอลนะครับ จะเป็นแพะพันธุ์เนื้อ สามารถขยายพันธุ์คือจะได้ลูกแฝด สองตัวสามตัวแล้วแต่นะครับอันนี้ก็ เกษตรกรในหมู่บ้านรวมกลุ่มกันเพื่อขอแพะพระราชทาน จำนวนแปดกลุ่มนะครับสี่สิบคน แปดกลุ่มสี่สิบคน ก็ได้รับแพะพระราชทานมาแล้วนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ ลดรายจ่ายใน ในครัวเรือนของเขานะครับเพิ่มรายได้ในครัวเรือนของเขานะครับสามารถขายได้เลยครับเพราะ สมเด็จท่าน ให้ขายได้เลยแต่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาแก่เกษตรกรอย่างสูงนะครับที่ สมเด็จพระเทพท่านพระราชทานให้กับพี่น้องเกษตรกรในหมู่เก้าของเรานะครับโดยผ่าน โดยผ่านทหารจากค่ายเอกาตรสบชลยี่สิบสามนะครับ อันนี้ได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน โคกหนองนาโมเดลโดยกรมการพัฒนาชุมชน จะ มีงบประมาณให้ในการสร้างโคกหนองนาโมเดล ที่นี่ข้าวหนึ่งไร่นะครับก็จะมีขุดบ่อขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำ ไว้ใช้ในการเกษตรแล้วก็จะมีทำนาเผือกนะครับ ทำนาเผือกแล้วก็ต่อไปก็จะมีนาข้าวตรงนู้นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบ่อปลา นะครับที่ เราได้รับงบประมาณมาก็จะปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้รอบ รอบบ่อเพื่อ จะได้มีผลไม้ไว้กินนะครับแล้วก็ปลาในบ่อของเราก็จะได้ ร่มรื่นไปด้วยนะครับ ครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันทำจิตอาสาเพื่อสังคมในชุมชนของเราจะได้ดีขึ้น แล้วก็ เราจะได้มีชุมชน ที่ช่วยเหลือกัน และทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ในการดำเนินชีวิตของของเรา อย่าประมาท เพื่อ ประโยชน์สุขของครัวเรือนและชุมชนของเรา